มาค่ะ อันนี้ครูบอกวิธีคุณในการนำเสนอแบบมั่นใจ แล้วเสียงคุณไม่สั่นเวลาไปนำเสนอ เวลาไปพูด คุณต้องทำสองอย่างเนี้ยเสมอนะหนึ่งคุณต้องเตรียมแผนเตรียมงานที่คุณจะพูด list ออกมาว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรนำเสนอแบบไหน list แบบนั้นออกมาเสร็จ อันที่สองให้คุณซ้อม ซ้อม ตอนแรกก็ซ้อมคุยคนเดียวคุยหน้ากระจกอัดคลิปคุยดูก็ได้ แล้วพอหลังจากนั้นให้คุณพูดต่อหน้าสิ่งที่มันเคลื่อนไหวอย่างเช่น เฮ้ย หาแฟนสามีภรรยา เอามานั่งฟังฉันพูดซิหรือไม่งั้นก็ลูก เอาหรือถ้ามันไม่มีเลยคุณเลี้ยงอะไรไว้ไหมอ่ะสัตว์เลี้ยงของคุณให้นั่งฟังให้อยู่ตรงนั้นฟัง ให้มันมีอะไรเหมือนเคลื่อนไหวอ่ะคุณต้องใช้ลักษณะนี้แล้วมันจะลดการประหม่าคุณลง คุณต้องพูดบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ ค่ะ แล้วสิ่งนั้นคุณจะพูดได้ชำนาญและเข้าปาก มันไม่มีทางลัดนะที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว ฉันจะพูดแบบเสียงไม่สั่นโดยความคิดคุณแค่นั้นไม่ใช่ คุณต้องเอามาฝึกมาเคลื่อนไหวมาพูดด้วย มันจะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น การที่คุณ list เนื้อหามาว่าคุณจะ present อะไรพูดอะไร อันนั้นอ่ะมันจะทำให้คุณทั้งคิดและทั้งพูด คุณก็ต้อง list ออกมาเขียนออกมาเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะนำเสนอเรื่องนี้ present เรื่องนี้สำหรับครูตอนที่ขึ้นเป็นผู้จัดการใช่ปะครูจะต้องมี present แผนเงี้ยครูก็เอาแผนที่ครูได้ทำน่ะมาตั้งทำเป็น action plan เนาะว่าลำดับที่หนึ่งครูทำอะไรมีกิจกรรมอะไรระยะเวลายังไง แล้วครูก็เอ้ยฉันจะพูดอะไรให้เขาฟังอ๋อฉันจะพูดเรื่องกิจกรรมที่ฉันทำแล้วฉันแบ่งเป็นขั้นการทำยังไง แล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ยครูก็คิดเป็นขั้นเป็นตอนแล้วครูก็มาพูด แล้วการพูดเรานะ ยิ่งพูดซ้ำๆมันจะยิ่งทำให้เราคมขึ้น ก็พูดอะถ้าเราไม่เปล่งไม่พูดออกมา มันมันไม่ได้ไง มันจะทำให้คุณเวลาไปพูดจริงๆ มันจะอึกอักอึกอักแล้วมันจะทำให้คุณไม่มั่นใจและประหม่าไปโดยปริยายทำให้เสียงคุณสั่นไปโดยปริยาย ดังนั้นคุณต้องฝึกซ้อม มันมีก้าวแรกเสมอคุณ คุณต้องก้าวข้ามให้ได้ การก้าวข้ามก็คือ สิ่งที่คุณฝึกซ้อมทุกวันทุกวันมันจะทำให้คุณชำนาญ มันจะทำให้คุณก้าวข้ามได้ ถ้าคุณอยากเป็นมืออาชีพ คุณก็ต้องเริ่มจากมือสมัครเล่นเนี่ย เริ่มก่อนเริ่มเฮ้ยเดี๋ยวพอมันชำนาญคุ้นชินเวที เดี๋ยวมันก็คล่องไปเอง จงทำซ้อมเนี่ยมันมันเป็นเวทีชั้นดีของคุณเอามาซ้อมค่ะ ซ้อมพูดคนเดียวพูดหน้ากระจกแล้วก็ซ้อมอย่างที่ครูบอกผ่านสิ่งเคลื่อนไหว มันจะได้ดูว่าตอนครูพูดจริงๆมันมีมันมีดวงตาที่มองนะมีการเคลื่อนไหวอยู่นะเนี่ยมันจะช่วยลดการประหม่าคุณได้ ซ้อมเยอะๆค่ะ เอามาพูด เอามาซ้อมนี่คือหัวใจ list หัวข้อที่จะพูดออกมา แล้วก็เอามาซ้อม จะจินตนาถึงคนนั่งตรงนู้นตรงนี้ แล้วคุณก็พูดไปพูดไป ได้เลย มันจะช่วยลดความประหม่าของคุณในการพูดจริงๆ ใหม่ๆมันก็มีทุกคนแหละ ขนาดครูซ้อมนะ ตอนที่จะพูดครูก็ยังมือไม้เย็นแล้ว แต่ก็เอาวะ ก็พูด พอเวลาเราซ้อมเข้าใจปะซ้อมมาแล้ว พอเวลาตอนพูดบางทีคำพูดมันพรั่งพรูมาให้เราพูดครูจะไม่ประดิษฐ์คำอะไรนะ ครูก็จะพูดอย่างที่ครูซ้อมมา บางทีมันก็ พูดตามบทที่เคยซ้อมบางทีมันก็นอกเหนือ บางทีมันก็นึกไม่ออกอะไรเงี้ยเขาก็จะหัวเราะกัน มันก็เป็นธรรมชาติของเรา เดี๋ยวมันก็ชินเนาะ ดีแล้วที่คุณมีโอกาสได้ present ได้พูด ขอให้คุณทำแบบเนี้ย แล้วความประหม่าคุณจะลดลงเสียงที่มันสั่นมันจะลดลง ฝึกค่ะ เรียบเรียงสิ่งที่คุณจะพูดมาแล้วก็ไปฝึกฝึกบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ แล้วเวลา ขึ้นของจริงพูดของจริง คุณจะลดความประหม่าลงครูเอาใจช่วยเนาะขอให้คุณ ผ่านไปให้ได้ มันมีจุดเริ่มต้นทุกคน ขอแค่คุณเดินก้าวแรกอะเดี๋ยวคุณก็จะสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้า คุณตั้งเป้าว่าเฮ้ยฉันจะ present งานอย่างดีไม่มีเสียงสั่นมีความมั่นใจ เดี๋ยวมันก็จะได้เป็นอย่างนั้นเป้าหมายคุณยังไง คุณก็ได้เป็นอย่างนั้นขอให้คุณฝึกซ้อมทำมันทุกวันเนาะโอเคค่ะ อันนี้แหละก็เป็น trick ที่ครูใช้และครูก็บอกคุณ ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะเรื่องนี้มันทำให้คุณเติบโต ขอให้คุณมีใจรักการเติบโต ขอให้คุณ มีใจรักในความมั่งคั่งร่ำรวย ครูขอให้คุณโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ